เพลงรู้สึกดีนี่มี inspiration มาจากใครหรือเปล่าคะ
มาจากชีวิตผมนิดหน่อยครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ผ่านมา นานมากๆแล้วล่ะครับ แล้วก็ มัน เขียนด้วยความยากลำบากเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนวันวันที่เรารู้สึกแบบนั้นเมื่อเมื่อก่อนที่จะแก่ขนาดนี้ครับ
อืม
มันก็รู้สึกว่าเข้มข้นเนี่ยแบบการที่ไปชอบ ชอบใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เขา มีความรู้สึกดี
อืม
ส่งมาให้เราเกือบทุกวันเลย แต่ว่าเขาไม่เคยรู้สึกรักเราเลยเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ก็เลยโอ้โห ชอบชอบชอบ moment นั้นเหมือนกันแบบเจ็บปวดดีครับ
อืม
ถึงขั้นมีน้ำตาใช่ไหมคะพี่ว่าน
ก็เขียนแล้วมันก็นึกนึกก็เขียนด้วยน้ำตาครับก็เลยแบบร้องเองก็คงลำบากก็เลยเชิญพี่จักรมาร้องดีกว่า
เออ
<laughs> ครับ
แสดงว่าเพลงนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกันกับช่วงที่เขียนเนื้อเพลงออกมา
ก็เหมือนมันมันคงไม่ได้เป็นชีวิตปัจจุบันหรอกครับ แต่ว่าแค่แค่บางทีจะหาเรื่องราวอะไรที่มันที่มันจริงหน่อยเขาเลยนึกลองนึกดูเหตุมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตเปล่าวะที่มันที่มันเข้มข้นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่เป็นมาจากเรื่องจริงของเราไหมเนื้อเพลงที่เราเขียน
ก็เกินครึ่งนะครับที่ที่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คงเป็นเรื่องที่เรื่องคนอื่นที่ไปสังเกตเขานะครับ
อืมอย่างนี้ต้องมีความรักครั้งใหม่เร็วๆไหมจะได้แต่งเพลงที่มันมีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ต้องมีก็ได้ครับคือ การแต่งเพลงเนี่ยมันมันก็คงเป็นงานนะครับ คงไม่ต้องไปเริ่มมีแฟนทุกครั้งเพื่อจะต้องเขียนเพลงไม่งั้นจะเละเทะไปหมดนะครับ
เออ แต่เรื่องคนอื่นก็ได้เนอะ
ได้ครับได้ครับ
มาทำถึงรักครั้งครั้งเก่าของพี่หน่อยเขาเปิดตัวคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีปรึกษาอะไรกันไหมคะพี่
ไม่ไม่ได้ปรึกษาหรอกครับ ผมก็ก็เห็นก็ทราบอยู่แหละครับ แต่ก็ก็ยินดีด้วยครับ ถ้าถ้าจะลงลงตัวแล้วก็คือ ก็ไม่มีอะไรที่ผมต้องนั่นน่ะแต่ว่าก็ดีดีใจด้วยครับ
เรายัง ยังคุย
ยังมีคุยคุยอยู่บ้างไหมคะ
คุยกันอยู่แล้วครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะต้องไม่คุยกันนะครับ
อืม
ก็เห็นเห็นในรูปเห็นในข่าวอะไรก็ก็ยินดีกับเขาด้วยครับ
อืมตัวเราล่ะคะไม่อยากเริ่มต้นใหม่เหรอคะ
มัน อยู่คนเดียวมันก็สบายดีนะครับ ก็อยู่ลอยๆไปแล้วก็ ก็สนุกดีผมก็ชอบผมว่าผมอยู่คนเดียวได้ดีนะใช่ครับ
ไม่เหงาอ่ะพี่
ไม่เหงาเลยครับ ไม่ไม่ค่อยชอบคุยกับคนครับตอนนี้ครับ
หรือว่ายังไม่เจอคนที่ตรงสเปค
ยังไม่เจอคนที่ใช่
ก็มันก็ผ่านมาผ่านไปนะครับบางทีเขาคุยคุยกันได้สักสัปดาห์หนึ่งเขาจะรู้แล้วผมพูดไม่รู้เรื่องเขาก็ไปดีกว่าว่าไอ้หนวดนี่พูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่ใช่เพราะเราโลกส่วนตัวสูงใช่ไหม
น่าจะแค่โลกส่วนรวมต่ำมากกว่าครับ ก็เลยนั่นแหละครับ
เออเออแต่ก็คือเปิดใจแต่ก็ยังไม่มี
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตามหาครับคือไม่ได้ตามหา
เออ
เพราะว่าปล่อยให้ปล่อยให้มันเป็นโชคชะตาดีกว่า ถ้าเราไปตามหาเนี่ยมันแปลว่าเราเรามีความสุขในเส้นตรงของเราใช่ไหมฮะ ถ้าเราไปตามหาเราก็ต้องยอม เดินลงไปบ้างหรืออะไรถ้าถ้ายังรักษาระดับนี้ได้ แล้วถ้าคนที่ผ่านเข้ามาเขาทำให้กราฟมันขึ้นได้ ผมว่ามันโชคดีกว่า ครับ
แต่ทางนี้ก็ไม่ได้จำกัดนะว่าต้องอายุมากกว่าน้อยกว่า
ไม่ตอนนี้ปลายเปิดมากเลยครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องกะเกณฑ์เรื่องคุณสมบัตินะครับ
อืม
ใช่ครับ
สาวๆสมัครได้นะคะ
สมัครได้แต่ผมแนะนำว่าอย่า ใช่ครับ จะจะปลอดภัยกว่า
เออเออ
ครับใช่ครับ
เอาเป็นว่าเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เออ
ใช่ครับ แล้วมีมีแล้วจะแจ้งให้ทราบครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่บอกอยู่แล้วครับ
อืมเออ